เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ ช่อง NOOKARN TV นะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมก็มาอยู่กันในเกม GTA V นะครับผมเป็น GTA V ในเวอร์ชันมือถือที่เป็นเขาเรียกว่านะ fan-made นะครับผมแบบว่าเป็นเกมที่แบบว่าทำ เลียนแบบแต่อยู่ในเวอร์ชันมือถือนั่นเองนะครับผม ก็ภาพก็จะสวยมากเลยนะครับผม ถ้าสังเกตคุณผู้ชมเห็นว่ามันจะกระตุกกระตุกนะฮะ ถ้ามือถือใครไม่แรงนี่คือจะแหลกมากๆเลยก็เป็นได้นะฮะ ขนาดของผมยังรู้สึกแหลกหน่อยๆเลยนะฮะ อันนี้คือผมปรับเป็นแบบระดับ High นะครับผม มันปรับได้สูงสุด Ultra นะฮะ ถ้าปรับ Low มันก็ยังกระตุกอยู่นะฮะ อันนี้คือ High นะฮะ ถ้า Low มันก็จะปรับได้แบบ อาจจะไม่ค่อยกระตุกเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวจะปรับให้ดูนะฮะ สำหรับใครที่เล่นเกมนะฮะลองโหลดไปเล่นนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม ก็แนะนำถ้ามือถือใครไม่แรงนะฮะผมแนะนำให้ปรับตรงนี้เป็นปุ่ม off นะฮะ ปรับให้มันเป็น off นะครับผมข้างล่างนะ ปรับให้เป็น off นะฮะ สำหรับใครที่ปรับเป็น Ultra นะครับผมภาพมันจะค้างแบบแป๊บหนึ่ง รอสักครู่ นะฮะ ภาพมันจะค้างไปหน่อยโอเคอันนี้คือปรับ Ultra จะมองเห็นเงาเห็นไรนะฮะแต่ภาพมันจะรู้สึกกระตุกกระตุกหน่อยๆนะฮะ จะรู้สึกแหลกๆมันจะไม่ค่อยลื่นไหลเวลาหันกล้องก็จะหันช้ากว่าเดิมหน่อยนะฮะ โอเคถ้าเราเลือกถ้าเราปรับเป็น High นะฮะ ภาพก็จะลื่นกว่าเดิมหน่อยนะหันกล้องได้เร็วขึ้นนะฮะ แต่ก็ยังรู้สึกว่ามันจะมี แสงและเงาโอเคขึ้นนะฮะ โอเคถ้าเราปรับ UHD นะฮะ ถ้าเราเลือกเป็นปรับ UHD นะฮะ แล้วก็บวก Ultra ไปด้วย นะฮะ เดี๋ยวนะ UHD อ๋อ ปรับเป็น On นะฮะคือภาพมันจะเป็นแบบเนี้ย นะฮะ แล้วก็จะแหลกๆนะครับผม ภาพก็จะดูสมจริงเหมือน GTA ในเวอร์ชัน PC เลยนะฮะ โอเคเราปรับเป็น Off แล้วกันนะฮะมันจะได้ไม่กระตุกนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมปรับเป็น Low ดีกว่าให้มันลื่น นะฮะ เนาะ นะฮะปรับยังไงภาพก็สวยอยู่ดีนะฮะ โอเค วันนี้ผมปรับโลละ ลื่นกว่าเดิมอีกนะฮะ ดูวิ่งเลย ไม่มีกระตุกเลยนะฮะ ดูมีแหลกนิดนึงหน่วงหน่วงหน่อยๆ นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในบ้านนะฮะ อันนี้เป็นรถเรานะฮะ เราสามารถขับได้นะฮะ เดี๋ยวไปดูในบ้านนะ ในบ้านมีอะไรบ้าง ในบ้านก็เหมือนในบ้านแฟรงกินใน GTA ภาค 5 ในคอมเลยนะฮะ โอเค มีตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เราสามารถแต่งตัวได้ กดเข้าไป กดดิ ไหนอะไม่กดไม่ขึ้นเดี๋ยว โอเคนะฮะ นี่เราสามารถแต่งตัวได้นะฮะ ใส่เปลี่ยนเสื้อ เปลี่ยนอะไร เราจะเอาเสื้อสีอะไร สีนี้ เปลี่ยนกางเกง กางเกงสีอะไรเอ่ย สีนี้ก็ได้ รองเท้าสีอะไร สีนี้ก็ได้ เสื้อไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ เสื้อนี้ก็ได้ โอเค ประมาณนี้นะฮะ สามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าได้เฉยๆนะฮะ เกมยังไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะฮะ หลังบ้าน เราต้องต่อยนะฮะ เราถึงจะเดินทะลุหลังบ้านได้ โอเค แต่ก็ยังรู้สึกแหลกๆอยู่นะคะ อันนี้ขนาดปรับโลแล้วนะ ปรับโลแล้วภาพยังแหลกๆ แต่ภาพก็ยังสวยอยู่นะฮะ ภาพยังสวยอยู่นะฮะ เราสามารถทำอะไรได้บ้างนะฮะ ปุ่มกดเราสามารถย่องได้ นะฮะ ย่องได้ นะฮะ แอบตรงนี้ก็ยังได้เลย นะฮะ แล้วก็สามารถ กดยืนได้นะฮะ แล้วก็กระโดดได้ แต่ยังไม่สามารถกระโดดข้ามกำแพงได้ นะฮะ นี่ฮะ ยังไม่สามารถกระโดดข้ามกำแพงได้ เราสามารถม้วนตัวได้นะฮะ อย่างนี้นะฮะ กดวิ่งม้วนตัวได้นะฮะ แล้วก็สามารถต่อยได้ด้วย แต่มันรู้สึกว่ามันจะช้านะฮะ ต่อยไม่ทันคนอื่นหรอก โดนลุมต่อยตายก่อนนะฮะ ผมได้ลองทดสอบไปต่อยกับคนดูแล้วนะฮะ มันแบบว่ามันช้า นะฮะ กดเดินแล้วกดไม่ค่อยจะไปบางที นะฮะ ก็อย่างว่าแหละนะฮะ มันเป็นเกมแฟนเมดนะฮะ สนใจลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ เป็นไฟล์ APK นะ ของ Android นะฮะ ส่วนของ iOS นี่ผมไม่รู้นะฮะ พอดีผมหามาได้แต่ของ Android นะฮะ Android นี่แบบว่า มันทำเกมง่ายหรือไงวะ ผมก็ไม่เข้าใจนะฮะ แบบว่า Android มันมีเยอะกว่าไง มันทำเกมออกมาง่ายดีนะฮะ ผมคิดว่าของ iOS ระบบมันน่าจะซับซ้อนนะฮะ มันก็เลยทำเกม แบบว่า แบบพวกเกมแฟนเมดให้มันเป็นของ iOS มันทำยากมั้งนะฮะ แต่ส่วนใหญ่ผม โหลดเกมมามีแต่ของ Android ทั้งนั้นเลยนะฮะ เกมโดยเฉพาะเกม GTA V Fan Made เนี่ยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองขับรถดูซิ เราจะไม่ต้องใช้รถคันนี้ก็ได้นะฮะ เราไปเลือกคันอื่นก็ได้นะ เราจะ กดตรงนี้นะฮะ เลือกคันอื่นมานะ อันนี้เป็นรถของเราใช่ไหม คันขาวนี่ อันนี้เป็นรถคันใหม่นะฮะ เราสามารถเลือกได้นะฮะ มี Honda มี อุ้ย อันนี้นะฮะ มีอันนี้ นะครับผม มีอันนี้นะครับผม สามารถเลือกสีได้ด้วยนะฮะ เลือกสีแดง สีนี้แล้วกัน มีเลือกความเงาของรถด้วย ลองดูซิ มันจะเป็นยังไงนะฮะ ดู สีโคตรสวยนะฮะ เนี่ยสามารถปรับมุมกล้องได้ด้วยนะฮะ นี่ โอเค เดี๋ยวเราจะลอง วิธีขับนะฮะ มันจะมีแบบว่าเขาเรียกว่าเลื่อนเกียร์ ถอยหลังก็เลื่อนมาตรงตัว R เดินหน้าก็เลื่อนไปขึ้น D นะฮะ อยู่ตรงกลางก็คือ จะจอด โอ้ย เดี๋ยว เอาใหม่ เดี๋ยวจะขึ้นรถต้องออกมาแล้วขึ้นใหม่ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตถอยหลังก่อนนะฮะ เอากดผิด เดี๋ยว ไม่ค่อยได้เล่นนะฮะ พอดีเพิ่งเล่นนะฮะ โอเค กดแบบนี้ นี่ โอ้โห มีแบบ นี่ มีในตัดด้วย โอ้โห มันคือมันจะดิฟแรงไปไหน โอ้โห ระบบการขับรถ รู้สึกว่ามันจะ ไม่รู้จะพูดไม่ถูกนะฮะ มันเลี้ยวยากนะฮะ แบบ เลี้ยวทีนี่แบบแหกโค้งทีอะ ดู มันจะดิฟไปไหนอะ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวดิ เลี้ยว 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 กดเลี้ยวยากนะฮะ เลี้ยวยากเว้ย พูดเสียงหลง เอาขี่ออกมาแล้วลืมซอยบ้านตัวเองอีก ก็ ถ้าเราขี่ไปเรื่อยๆนะฮะ เราก็จะตกแมปนะฮะ เพราะว่าตัวเกมเขายังทำไม่เสร็จนะฮะ แต่ผมคิดว่าทางผู้พัฒนาเขาก็น่าจะพัฒนาเรื่อยๆนะฮะ ก็นะ ใครอยากจะไปดู นะฮะ ผู้พัฒนาหรืออะไรเงี้ยนะฮะ มันจะมีลิงก์ YouTube ให้อยู่ข้างบนนะฮะ 2 ลิงก์เลย นะครับผม ให้กดไปดูได้นะครับผม โอเค มีปรับมุมกล้องใช่ไหม ถ้าเป็นมุมมองนี้ล่ะ มันจะขับรถยังไงอ่ะ อือหือ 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 โอ้โห อะไรวะนะ โอ้ ยุงกัด มีมุมมองนี้ด้วยนะฮะ เอามาลองใช้ดูนะฮะ ถอยหลังกดอันนี้ เลื่อนลงมา เดินหน้า ไปแบบนี้ ปืน กดเลี้ยว มันไม่ยอมเลี้ยวเลยนะ ถอยหลัง เดินหน้า โอเค อาจจะบังคับไม่ค่อยชินนะฮะ บังคับซ้ายขวายังไม่ค่อยชินนะฮะ ดู อ๋อ ดิฟ <laughs> โอเค แต่เดี๋ยวก่อนนะฮะ ในรถไม่มีคนขับนะครับผม <laughs> ในรถไม่มีคนขับเลยนะครับผม โอเค อาจจะเป็นรถ ไม่ใช่รถของเราหรือเปล่านะฮะ ทีนี้เราเดี๋ยวจะมาลองขับอีกคันหนึ่งนะฮะ โอ้ ภาพแหลกๆ เดี๋ยว แล้วทีนี้เราจะมาลองขับ คันนี้ ขับดิ ขับคันนี้ก็ไม่มีคนขับนะฮะ รถไปเองได้นะฮะ ไปเข้าบ้านดีกว่ามีอะไร ปึ๊บ แล้วเราวาร์ปมาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ย โอเค เข้ามาดูทีวีไหนทีวีไหนทีวีนี่ โอเค มานั่งดูทีวีใกล้ๆดีกว่า วันนี้มี ข่าวอะไรไหมนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผม ก็ เอาไว้เจอกัน ใหม่ในคลิปหน้านะครับผม เดี๋ยวอาจจะมีเกม GTA แบบนี้มาลงอีกก็เป็นได้นะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะไปหามาให้ดูกันนะฮะ พอดีช่วงนี้ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรดีนะฮะ แบบ พอไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรเป็นคลิปดี ผมก็เลยตัดสินใจเอาเกมที่ ผมไม่ค่อยได้ทำคลิปเนี่ย เอาไป stream แทนนะฮะ ก็จะได้เห็นกันนะฮะใน stream สด นะฮะ แบบว่าวันไหนว่างๆผมก็จะมา stream ให้ดูนะครับผม โอเค วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม